มาเลยค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการผูกเชือกกายภาพบำบัดกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมีเชือกให้หนึ่งเส้นเพื่อเอาไว้สำหรับผูกกับต้นไม้ หรือว่าผูกกับคานบ้าน หรือว่าผูกกับตรงไหนที่สะดวกนะคะ จะผูกแบบไหนก็ได้นะคะ จะเงื่อนอะไรก็ได้ แต่ว่าเน้นค่ะ ให้แน่นแล้วก็ให้แข็งแรงปลอดภัยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้รอกค่ะ ร้อยกับเชือกที่เรามัดอย่างแน่นแล้วนะคะ กะระยะความสูงให้พอดีนะคะ อย่าสูงเกินไป อย่าต่ำจนเกินไป กะแบบพอดีให้สบายคนนั่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเจาะที่ฝ้าหรือว่าคานนะคะ ที่เป็นปูนหรือเป็นไม้เท่านั้นนะคะ จะได้แข็งแรงเจาะกับสว่านเบอร์ 8 และใช้ปุ๊กตอกเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้ตะขอเกลียวเนี่ยนะคะ หมุนหมุนหมุนจนแน่นเลยนะคะ มั่นใจว่าตะขอแน่นแล้วนะคะ ก็ผูกวิธีเดิมเลยค่ะ วัสดุที่เรานำมาใช้นะคะ กับเครื่องกายภาพบำบัดตัวนี้นะคะ จะเหนียวแน่นดีมากๆเลยนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะเลยล่ะค่ะ หาเก้าอี้ที่แข็งแรงที่มีพนักพิง และทุกครั้งที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้ผู้ป่วยได้ออกกำลังกาย อยากให้มีคนคอยดูแลนะคะ จัดท่านั่งให้ท่าน เพื่อความปลอดภัยของคนที่เรารักนะคะทุกคน